ต่อไปนะครับนักเรียนก็เปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่ 4 นะครับ ซึ่งในหน้านี้จะเป็นใบงาน ที่ครูจะให้นักเรียนทำนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับเนื้อหาที่ครูได้สอนไปในคลิปที่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้พร้อมๆกัน เพราะว่ามันยาก เดี๋ยวครูจะ ทำแล้วก็ครูอาจจะ ส่งภาพ คำตอบไปให้เพื่อให้นักเรียนได้สามารถเขียน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ มีอะไรบ้าง เขาบอกว่า อ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถามเรามาอ่านพร้อมกัน เขาบอกว่าปอนกำลังเปรียบเทียบความสามารถในการดูดซับน้ำของฟองน้ำสองก้อนที่มีขนาดต่างกันคือขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ว่าก้อนใดสามารถดูดซับน้ำได้ปริมาณมากที่สุดเมื่อตั้งทิ้งไว้ในน้ำนาน 2 นาที นะมันจะมีฟองน้ำอยู่2ก้อนนะ สองก้อนก้อนขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ ทีนี้ให้นักเรียนดูเนาะ เขาบอกว่าให้นักเรียนระบุและกำหนดสิ่งต่างๆตามหัวข้อการทดลองต่อไปนี้ การทดลอง เรื่องอะไรตรงนี้เขาเขียนมาให้แล้วนะอันนี้เราจะต้องเขียนการทดลองก็คือเขียนชื่อเรื่อง นะ ชื่อเรื่องก็คือการเปรียบเทียบความสามารถในการดูดซับน้ำของฟองน้ำสองก้อน ต่อไปเราก็ระบุปัญหาเป็นการตั้งคำถามเนาะระบุปัญหาเนี่ยเป็นการตั้งคำถามเพื่อที่จะหาคำตอบ ขนาดของฟองน้ำมีผลต่อการดูดซับน้ำหรือไม่ เห็นไหมมันจะมี คำถามอยู่นะครับ ต่อไปเราก็คาดคะเนหรือตั้งสมมติฐาน ก็บอกว่าหากขนาดฟองน้ำมีผลต่อการดูดซับน้ำดังนั้นฟองน้ำขนาดใหญ่สามารถดูดซับ น้ำได้มากกว่าฟองน้ำขนาดเล็ก โอเค อันนี้เรา แค่ให้อ่านเฉยๆนะเพราะว่าเขาเขียนมาให้เราแล้วนะครับต่อไปเราก็มาทำหน้าในหน้าที่5กูเขียนให้นักเรียนแล้วนะครับนักเรียนดู เราจะออกแบบการทดลองนี้ ในกิจกรรมนี้อย่างไร อันนี้เขียนตามครูเลยเนาะ การออกแบบก็คือนำฟองน้ำสองก้อนที่มีขนาดต่างกัน เล็กและใหญ่ ไปตั้งทิ้งไว้ในถาดที่มีน้ำปริมาณเท่ากัน นานกี่นาทีครับ ตามโจทย์ก็คือนาน2นาทีแล้วสังเกตบันทึกผลนะ อันนี้ข้อที่1นะต่อไปข้อที่2ในการดูการกำหนดควบคุมตัวแปรของกิจกรรมนี้ ตัวแปรต้น ตัวแปรต้นเป็นอย่างไรตัวแปรต้นก็คือ อะไรครับนักเรียนก็คือขนาดของฟอง น้ำนั่นเองที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ใช่ไหมครับต่อไป ตัวแปรตาม ก็คือความสามารถในการดูดซับน้ำของฟอง น้ำนั่นเองนะ ต่อไปตัวแปรควบคุม ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำใช่ไหม เราต้องดูปริมาณน้ำและระยะเวลาในการ แช่ น้ำใช่ไหมครับ ระยะเวลาก็สำคัญนะ ก็มีผลด้วยนะครับในการดูดซับน้ำทั้งหมดมี3ตัวแปรก็เขียนตามครูเลยนะ โอเคถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยวกูจะ ส่งรูป ที่ครูเขียนไว้ให้นะครับโอเคต่อไปข้อที่3กำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการของกิจกรรมนี้ เราจะกำหนดนิยามยังไงนะครับ นิยามก็คือ คุณสมบัติของ ฟองน้ำคือการดูดซับ น้ำใช่ไหม ฟองน้ำเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเฉพาะก็คือการดูดซับน้ำนั่นเอง นะครับโอเคแล้ว มาทำยังไงต่อครับ ก็มา เปรียบเทียบดูใช่ไหมครับได้จากปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในถาด อยู่ในถาดนะครับโอเคนะตามนี้นะ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4เนี่ยนะครับ เขาให้ทำการจัดกระทำหรือ การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลของกิจกรรมซึ่ง ในหัวข้อนี้เราสามารถ ทำได้เป็น2แบบก็คือแบบเป็นแผนภาพแล้วก็ เป็นตารางนะซึ่งครูใช้เป็นแผนภาพนะ แผนภาพตามนี้นะ นักเรียนก็วาดรูปภาพ ถาดน้ำแล้วก็ฟองน้ำนะ ฟองน้ำขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ นะ โยงเส้นเข้าไปเราแช่ฟองน้ำกี่นาที2นาทีนะเหมือนกันทั้งหมดเลย ทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่2นาทีเท่ากัน สุดท้ายเราก็ ยังไงครับเรามาดูอะไร มาดูน้ำที่เหลือในถาดใช่ไหมครับ มาดูน้ำที่เหลือในถาดอันนี้เป็นแผนภาพในการจัดทำสื่อความหมายข้อมูลของกิจกรรมนี้ โอเคเข้าใจไหมครับ เข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวก็นักเรียนก็เขียน นะวันนี้หน้าเดียวพอคือหน้าที่5ของหนังสือแบบฝึกหัด นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์